นะ
เดี๋ยวมีคนเซ็นแล้วพี่ครบเลย
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน นะครับในทีมทนายกลุ่มพรรคใหม่ก้าวไปด้วยกัน นะครับวันนี้ผมได้ทำหนังสือมายื่นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อจะ ขอตรวจสอบท่านนิดนึงว่าการปรับผ่านระบบ PTM นี้มันชอบด้วยระเบียบหรือชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เพราะมันยังเป็นของใหม่เพราะเรามีการทักท้วงกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปตั้งด่านอยู่ตาม ต่างจังหวัดหรือตำรวจภูธรนะครับว่าการปรับเนี้ย แล้วมีการพูดคุยกันว่ามันไม่ต้องผ่าน พนักงานสอบสวนก็ได้เพราะมันเป็นของใหม่แล้ว นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันคลายคือมันไม่ได้ อธิบายเหตุผลเพียงพอที่ประชาชนจะเข้าใจเพราะในเมื่อว่ากฎหมายนะครับถ้าตามกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา142และ145นะครับซึ่งมันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อนำส่งอัยการว่าจะเห็นควรสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องนะครับ ตรงนี้มันก็ต้องเป็นภาระว่า ถ้าถามหน้าด่านไม่ค่อยเข้าใจนะครับเจ้าหน้าที่เองก็ เหมือนกับไม่อยากให้เราถ่ายอะไรต่อมีอะไรนี่นะครับเนี่ยตอนนี้จริงๆนะผมอยากขึ้นไปหาผบ.ตร.แต่ยุ่งเหลือเกินนะคือเรามาทีไรเราก็ไม่ค่อยได้พบหรอกตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจถามว่ายศน้อยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าท่านเป็นข้าราชการตำรวจเป็นผู้ที่จะต้องรับใช้พี่น้องประชาชนเมื่อเขามายื่นหนังสือเพราะฉะนั้นท่านเองก็ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ซึ่งมันมีระเบียบว่า ถ้าจะสัมภาษณ์ถึงแม้ว่าเราเป็นผู้สื่อข่าวเราจะสัมภาษณ์มันต้องสัมภาษณ์ผู้ใหญ่นะครับมีข้อห้ามอย่างนี้ผมถามว่า10ตำรวจพูดดีกว่าผู้ใหญ่ยังเยอะแยะเลยอันนี้ผมอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะผมไม่ได้หมิ่นประมาทใครนะครับเพียงแต่ว่าข้อห้ามอย่างนี้มันไม่เป็นธรรมสำหรับตำรวจดีๆที่เขาอยากจะพูดบ้าง นะครับสิ่งที่พวกผมทำเนี่ยว่า กรณีเนี้ยในเมื่อว่ากฎหมายมาตรา142และ145มันยังมีผลบังคับใช้อยู่ถึงแม้ว่ากฎหมาย มาตราเนี้ยมันจะประกาศใช้ตั้งแต่2499แต่ถามว่าถ้ามันไม่ได้ถูกยกเลิกมันก็พนักงานสอบสวนก็ต้องมีหน้าที่นะครับที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งอัยการว่าฟ้องหรือไม่ฟ้อง นะครับแต่นี่เป็นการรวบรัดตัดตอนปรับผ่านระบบ PTM ซึ่งพวกเราสงสัยก็เลยมายื่นหนังสือให้ทางสำนักงานตำรวจ ทางทะเลนะครับตรวจสอบดูที่ว่าการทำอย่างเงี้ยถูกหรือไม่ถูกนะครับวันนี้ก็เป็น ท่านรองโชคนะครับกลิ่นสกุลนะฮะ ที่จะรับหนังสือผม ครับ <laughs> แล้วก็ท่านรองอีกคนนึงมาให้ดูหน่อยดิโอ้ไม่ใช่ท่านรองหน้าตาดีอย่างเงี้ยมันต้องออกกล้องหน่อย มาเพื่อให้ชาวบ้านเขาเห็นว่าท่านได้รับหนังสือหรือมาหาผม หรือที่ผมมาหาแล้วได้เจอท่านนะครับขออนุญาตนิดนึง
ท่านรองมา ท่านรอง
ท่านรองมา <laughs> นะครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
พอดีผมมายื่นหนังสือก็ได้อธิบายความไปแล้วล่ะนะครับว่า มันเป็นเหตุสงสัยที่พี่น้องประชาชนนะครับเชิญท่านตรงนี้นิดนึง
ไม่ผมจะรับเรื่องเอาไว้แล้วผมก็
เพราะว่า
ไปดำเนินการขั้นต่อไปแต่ผมจะไม่ ไปไลฟ์สดกับคุณ ไม่ใช่หน้าที่ผม เข้าใจไหม
นี่ไงมันก็คือว่า
ไม่คุณก็ยื่นหนังสือมาผมก็รับไป
เอาแล้วยื่นหนังสือมันไม่เห็นท่านไม่ยืนหน้ากล้องมันจะเห็นได้ยังไง
ไม่ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถ่ายอะไรมาไลฟ์เลยอะไรเนี่ย
เอาเหรอ เอาถ้า
คุณยื่นหนังสือมาเดี๋ยวผมดำเนินการให้คุณไม่ต้องห่วงหนังสือถึงผู้ที่รับผิดชอบแน่นอน
โอเค โอ้นี่อยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านยังบอกว่าผมไม่มีสิทธิ์เอาผมมายื่นหนังสือนะแต่ทีนี้ว่าไอ้ตำรวจคนที่จะรับผมนี่อยู่หลังกล้องทำไงดี
ไม่
เอาแค่ยื่นมา
คือคุณก็ถ่ายรูปไปเท่านั้นเองคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาไลฟ์แล้วก็อธิบายความอะไรมันไม่เกี่ยวเลย นะ
ไม่ใช่ไอ้ที่ไม่มีสิทธิ์เนี่ยมันคือกฎหมายมาตราไหนที่บอกว่าไม่มีสิทธิ์
คุณไม่มีสิทธิ์แล้วกันเอางี้ดีกว่านะ
เพราะว่า
คุณจะมาอ้างกฎหมายแล้วผมไม่รู้หรอก
เอ้าไม่ใช่ดิท่านมันก็ต้องคือคนเราถ้าจะถูกห้ามมันต้องถูกห้ามด้วยกฎหมาย แล้วเราอยู่ๆ
แล้วคุณ มีอำนาจอะไร มีหน้าที่อะไรมาไลฟ์สดเนี่ย
ไม่ใช่ผมมายื่นหนังสือผมถ่ายทอดสด
ก็ยื่นก็คือยื่นไงผมก็รับไว้
ผมถ่ายทอดสดเพื่อให้มันเป็นหลักฐานว่าวันนี้ผมมายื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โอเค ผมรับไว้นะ
นะครับ
ผมรับไว้
ก็เท่านี้
โอเค
แล้วทำไมต้องบอกต้องพูดถึงว่าสิทธิ์ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ พอไม่ต้องมาต่อล้อต่อเถียงผม ไม่ใช่หน้าที่ผมมีงานต้องทำอีก
ไปทำเถอะท่านถ้าท่านมาอย่างนี้ทำไปทำเถอะนะครับ
นะครับ ผมรับไว้ โอเคนะครับผมรับไว้
ครับผมเอาไปทำเถอะนะครับ
นะครับ ผมเห็นคุณใน เฟซบุ๊กบ่อยๆ
ครับแล้วยังไง
ก็เป็นแฟนอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องห่วงหนังสือถึงมือ ของผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่รับผิดชอบแน่นอน นะครับ
ครับผม
ผมขออนุญาตเดี๋ยวผมมีงานทำเนี่ยผม กำลังประชุมอยู่เนี่ยต้องรีบลงมาก่อน
เชิญท่านเชิญนะครับแต่
โอเคนะครับ
โอ้โหนี่ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผมยังเจออย่างเงี้ยแล้วนับปัญหาอะไรกับตำรวจภูธร
ไม่ ก็นี่ไงผมก็รับไว้แล้วไง
ไม่ใช่คือจริงๆตะกี้เนี่ยผมเปิดกล้องอยู่ท่านพูดบอกว่าผมไม่มีสิทธิ์นู่นนี่นั่นเหมือนกับ
ผมก็รับไว้ โอเคนะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเชิญสองคนเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ
อ่า นะครับ ไม่ไหวอะครับคือถ้าผมเจออย่างนี้ผม นะ ผมไม่รู้ อันนี้พันตำรวจเอกนะพันตำรวจเอก พันตำรวจเอกนะ ออกมาแนวนี้ขนาดในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับพวกผมอยู่แล้วผมมาคนเดียวครับ นะครับผมมาคนเดียวขอบคุณและสวัสดีครับ